ไอ้แบงค์ถั่วต้มนี่มันไปไหนวะนัดเมื่อวานวันนี้ก็แล้วมันก็ยังไม่เห็นตัวมันเลย มันไปไหนเนาะ เออ
มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆ
มาแล้วที่ไหนอ่ะตัวยังมันยังไม่เห็นเลยจะมา
บ่นจังแหมโทรมานัดไม่นัดล่วงหน้านี่มันจะไปยังไงล่ะโทรมาด่วนกันนี้มันก็ต้องให้รอ
มาได้ไง นี่รอสามชั่วโมง รอสามชั่วโมง
ฮะ
นอน
รอต้องสามชั่วโมงแล้ว
นอนอยู่บ้านเพิ่งจะมาห้านาทีเนี่ยรอเล่น
อ๋อนึกว่ารอสามชั่วโมงผมนี่อุตส่าห์ก็เดี๋ยวมันคงกลับไปแล้วมั้ง
ไม่ นอน นอน
มันยังอยู่อีกเนี่ย
นอนไม่ใช่
โทรมาเนี่ยยังอยู่อีกไม่ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ใช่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 
อ่าวันนี้มีอะไรเนี่ย
วันนี้จะมาต๊าอ่วย
เอามาต๊าอ่วยกัน
เรื่อง สนุกสนานตลกตลก
อ๋อ มาแบ่งปันมาสนุกสนานอีก
อ่าแบบแบบ
โอเค
แบบ ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน
จริงหรือเปล่า
ที่นี่ที่เดียว
ที่เดียว
อ่าที่นี่ที่เดียวที่เทน่าที่หน้าป้าโอ๋ยเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่ง
ที่เพจเราเนี่ยเจี๊ยะป้าต๊าอ่วยนะ โอเค
รถสองแถวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่า ก็สวัสดี
อ่ะ
เพื่อนๆก่อนลืมมาเลย
โอเคครับ อ่านี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนัๆผมแบงค์ถั่วต้มครับ
นี่คร บ ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับผม
ครับพบกับเราสองคนนะครับในเพจ
ครับผม
เจี๊ยะป้าต๊าอ่วยนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ภาษาไทยเจี๊ยะป้าต๊าอ่วยได้ที่
ครับ ครับ
Facebook Fanpage นะครับแล้วก็
ครับผม
ทาง YouTube Channel นะครับ
ครับ
ก็จะพบกับเราสองคนนะครับ
ครับผม
เราจะมา พากินพาชิมพาช็อปพาเที่ยว
ครับ
แบ่งปันสาระความรู้
ครับผม
ทั่วไทยและทั่วโลกครับ
ครับผม ครับ
ครับวันนี้นะครับ เออที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
จะได้รับชมคลิป
ต่อต่อไปครับผม
ความสนุกสนานต่อๆไปของเราสองคน
ตลอดชีวิตเลยครับ
อ่า
ครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาต๊าอ่วยกันนะครับตามชื่อเพจนะครับเจี๊ยะป้าต๊าอ่วย
ครับ
เราจะมาแนะนำนู่นแนะนำนี่เดี๋ยวเพื่อนๆฟังไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้พี่เอ๋มีอะไรมาเล่าครับวันนี้
วันนี้เมื่อกี้วันนี้แดดร้อนไหม
ร้อนดิโหนี่เห็นนี่แดดร้อนมาก
สี่สิบ สี่สิบสององศา
ถึงเหรอ
เป็นไง
ผมมีหน้าอยู่บนห้องมันแบบต้องอย่างนี้เลย
แล้วคุณไม่เปิดแอร์แล้วมีแอร์ไว้ทำอะไร
โอ้ยเปิดทำไม ค่าไฟเขากำลังลดอยู่จะไปเปิดทำไม นะค่าไฟนี่เขาเขาลดอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนี้
ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่
อ้าวโอ้ร้อนร้อนแล้วยังไงครับในอากาศอย่างเงี้ย
ร้อนเมื่อกี้ผมนั่งรถสองแถวมา
ดังๆหน่อยครับเสียง
ผมผมนั่งรถสองแถวมา
อ่า
เห็นกับตาเลย ข้างถนนมีผู้เฒ่าผู้แก่
ยังไงยังไง
จูงเป็ดจูงไก่มา
ยังไงยังไง
จูงเป็ดจูงไก่มา
กำลัง
ร้อนไม่ร้อนลองคิดดูเป็ดไก่นี่ตายเกลื่อน
เขาร้อนหรือยังไงครับ
ไม่ใช่
ยังไงครับ
รถทับ
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่ใช่มันร้อนนะ
ไม่ใช่รถรถมันทับที่
อ๋อมันเดินตามกันมาแล้วไม่ทันรถทับ
ใช่
โอ้
ทีแรกผมก็คิดว่าคนไปมุงอะไรกันผมก็ไปมุงได้ที่ไหนได้
อันนั้นก็โชคร้ายไป
อ๋อนั่นมันก็โชคแล้วก็ขี่มาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บสิบล้อครับ โอ้โหทับ
สิบล้อมา
เออสิบล้อมา
มาแบบฟิวอย่างนี้ป่ะ
คือ มาแบบมันไม่ฟิวสิบล้อมันฟิวไม่ได้มันมาเสร็จปุ๊บโอ้โห
อ๋อ อ๋อ
สมอง เละมากแดงแจ๋แดงเถือกไปหมดเลย
เป็นไงครับ อะไรแดง
แตงโมอ่ะรถมันดำแดง
<laughs> ปะโถเอ้ย นึกว่าเลือดไหลโอ้โหแบบชนแล้วเลือดกระเด็นนองพื้นอันนั้นน่ากลัว
แตงโมมันแดงเฉียบไปหมดเลย วันนี้ก็เมื่อกี้มาลง
แล้วคุณไม่เก็บมาแตงโมอ่ะ
ลงรถ เก็บได้ไงอ่ะมันเละไปหมดแล้วมันเก็บไม่ได้
ฮะ เละไปแล้วไหนไปโกยโกยโกยมาใส่ก็ได้
มัน มันหมอเจี๊ยะนอ
อืมอ่ามีอะไรต่อโหอันนั้นก็น่าสงสารนะแตงโมเนี่ย
เสร็จปุ๊บก็เมื่อกี้ก็ ลง แตงโมมันเป็นของกินได้มันไม่มีสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
เออ
ครับ
สงสารผมเนอะเพราะผมนั่ง
อ่ะ
รถมาเจอเหตุการณ์พวกนี้เออ
ไป ผมสงสารคือคุณไปดูมันทำไม
มัน ก็มันเห็นก็ตามก็ดูมันเล่าสู่กันฟังเนี่ยเออเสร็จปุ๊บก็นั่งรถมาเสร็จปุ๊บก็มาลงเรื่อยๆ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 เสร็จปุ๊บโอ้โห
ก็โถ นึกว่าแหมตัวอะไรเด็กๆอ่ะ ยังไงต่อ
รถสองแถวเบรกกระทันหัน
ข้างหน้ามีคนแน่นอนข้ามถนนตัดหน้ารถ
ไม่ใช่มันมอไซค์มันมาเออมันมาเสร็จปุ๊บสิบล้อมา
ยังไง มา สิบล้อตามมาอีก
สิบล้อมาตามมาอีกลองคิดดูจะเหลืออะไร
ตามมาติดๆเลยไหมครับ
ทำไมมันมันตามมาแล้วก็ตามมาสองแถวก็ตามไป
อ่า
เออ
สองแถวตามไปอีกเป็น
ตามอีก
กี่คันแล้วเนี่ย
สามคัน
สามคัน
แท็กซี่ตามอีกลองคิดดูดิอ่าแล้วคิดดูดิมันจะเหลืออะไร
สี่แล้ว โอ้โหแสดงว่าต้องไม่รอดแน่สี่คันติดเนี่ย
มันก็ตามกันไปเรื่อยๆก็เรื่อง
โอ้โห
ผมก็ดูมันก็ตามไปเรื่อยๆ
นี่ จริงๆเลยนะ
ผมก็ไม่รู้
นี่ถ้าเกิดว่าไปดูมันทำไมเนี่ยมันตามตามมันเนี่ย
ก็ ก็มานั่งอยู่บนรถสองแถวมันก็ต้องดูไปเสร็จปุ๊บ
นึกว่าเล่าเรื่องอะไรที่ เออโถ
พอมาลง ถึงจุดมุ่งหมายเสร็จปุ๊บ
โอเค
อ่า
อ่ายังไงต่อ
หิวน้ำ หิวน้ำ
หิวน้ำแล้วเข้าเซเว่นแน่นอน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง
เซเว่นนี่ ผมไม่กล้าเข้า
ยังไงหิวน้ำต้องทำไงอ่ะ
ไม่ใช่หิวน้ำมันก็ต้องหาน้ำกินไปเข้าเซเว่นนี่เวลาเข้าเป็นไงเสียงมันจะดัง เออมันดังไง
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
มันบอก
เอาไม่ใช่เหรอก็ทุกทีก็เห็นอย่างเงี้ย
มันบอกว่า คนตัวเล็กอย่าเพิ่งเข้า มันบอกอย่างเงี้ย
คนตัวเล็ก
เออคนตัวเล็กอย่าเพิ่งเข้า
มันคือยังไงความหมายคนตัวเล็กหมายถึงว่าคนที่ตัวเล็กเล็กเป็นเด็กหรือยังไง
เออ ตัวเล็กนี่นี่อย่าเพิ่งเข้าแต่ผมก็เห็นแม่งมีแต่คนตัวใหญ่ผมตัวเล็กผมก็เลยไม่กล้าเข้า
ก็เลยไม่เข้าเลย ตกใจ
เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วอยู่ๆมันก็มายิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมก็ไม่รู้ว่ามันยิงคืออะไรที่มันยิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอา เขาก็อันนั้นเขาอาจจะวัดไข้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ แมวกับหมามันยังวัดเลย <laughs> ไปวัดใช่อะไรของมัน ผมก็งงอยู่เนี่ยแล้วมันก็เชิญคนมันเข้าไปแมวกับหมาก็เดินตามเข้าไป
เขาตามสถานการณ์เขาก็เขาก็ต้องวัดกันหน่อย
ผมก็งงเหมือนกัน อ๋อตามสถานการณ์ อ๋อ แสดงว่าผมอยู่ต่างจังหวัดผมเลยไม่รู้เรื่อง
เออสงสัยเนี่ยเขาต้องวัดทุกตัวทุกคนนั่นแหละ
บ้านผม บ้านผมนะขอบอก ไม่ได้อยู่หลังวังนะ
อ่า
เขาสามลูก
อยู่หน้า
อยู่หลังนะ <laughs> อยู่หลังเลยคิดดูว่า
แสดงว่าบ้านเราไปอยู่ข้างหน้าเขา
อ่าก็คิดดูว่า
อยู่หน้าเขา
อยู่หลังเขาอะคิดดูว่าแล้วมันจะรู้ไหมล่ะเสร็จปุ๊บก็อ่า
อ๋อ เด็กหลังเขาหรือเด็กหน้าเขาก็แน่
เหล็กหลังเขาเองครับมันก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ๋อหลังเขา ฮะหลังเขานี่หมายถึงว่าอยู่หลังคนนี้อยู่หลังคนนี้
ใช่ใช่อยู่หลังคนนี้อยู่หลังแมวอ่ะ <laughs> แล้วหมาติ๊ดติ๊ดมันบอกไอ้ตัวเตี้ยมึงอย่าเพิ่งเข้าอะไรแม่งดังติ๊ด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 อย่างเงี้ยเออ
แม่ มั่วจริงๆเลย อ่า
เขาก็ไม่ให้เราเข้า เออผมก็เลยมาซื้อน้ำอาเจกคนหนึ่ง
อ่าอ่าแล้วไงเจกว่าไง
อาเจกคนหนึ่งแกก็ใจดีมาก
ครับ
แต่ก็บอก เจ๊เจียมีไกลวะ
อ่า เจียมีไกก็ถ้าภาษาไทยก็คือจะเอาอะไร
อ่า อ่า อ่าใช่ตีหมีอ่าเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเจ๊อ้วม
อ่า
น้ำมากเขาบอกหรือจะเอาน้ำอะไร
อ่า อาเจกว่าไง
อ่ะ เจ๊บอกหรือจะกินน้ำอะไรเจียแต่หรือเจียกาแฟ
ครับ อ่า
อ่า
แล้วพี่เอ๋ว่าไง
ว่าผมกินน้ำเปล่าครับ
โอ้ยน้ำเปล่า
โอ้ย น้ำเปล่าไม่มีหรอกอาตีหรืออัวขายพวกนี้กอปี้กาแฟหรือจะมากินน้ำเปล่า
อ่า แล้วทำไงไม่มีขาย
ไม่มีขายเลย
เราก็ต้องยอมกินน้ำชาน้ำเปล่านะเอ้ยน้ำชากาแฟ
เราก็ต้องกินน้ำชาไปใช่พอกินน้ำชาอาเจกก็ชงน้ำชามาให้กินเจียแต่
อ่า แต่
อืมแต่เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งอาเจกก็บอกว่าเออตีหัวฝากร้านไว้เดี๋ยวเว้ย
อ่า
อ่าอาเจกเขาบอก
เจกจะไปไหนอ่ะ
ปวดฉี่ปวด
อ๋อให้ดูแลร้านหน่อย
ใช่ให้ดูแลร้านหน่อย
ไม่ทำได้เหรอ
ทำไม่เป็นเลยบอกเจกกูทำไม่เป็นก็มึงก็แค่ดูกูให้มึงดูอย่างเดียวกูไม่ให้มึงขาย
โอเคโอเคเอาเอาฟังเอาเดี๋ยวผมทำให้ผมทำให้แล้วก็เลยทำให้ใช่ไหม
<laughs> โอ้เข้าใจ ใช่
อ่าแล้วไงต่อฮะ
แม่งเอ้ย
อ่าแล้วไงครับ
เสร็จปุ๊บก็ลูกค้ามาเด็
อ่า
สั่งอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำก็ไม่รู้เรื่องก็บอกว่าผมทำไม่เป็นเดี๋ยวรอเจ๊มาก่อนก็บอกทำไม่เป็นแล้วมานั่งทำไมก็บอกเอ้า
อ่า
ผมมากิน ผมไม่ได้เป็นคนทำ
อ่า
เออ คุยกันไปคุยกันไป ไม่รู้เรื่องพอไม่รู้เรื่องเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอากาแฟมาแก้วนึง ก็บอกว่า
กาแฟมาแก้วสั่งเลย
อ่าพี่ทำเป็นหรือเปล่าเขาบอกเขาว่าทำไม่เป็น
อ่า
พี่ทำไม่เป็นแล้วผมจะทำเป็นเหรอ ก็ถามแปลกเว้ย
เฮ้ยอันนั้นก็ลูกค้านะ
อ่ะ
อาอาเจกหรืออาแปะเนี่ยเขาฝากให้ช่วยดูร้านหน่อย
อาเจกเออเจกก็ ก็ฝากดูไงผมก็ดูอย่างเดียวผมผิดตรงไหนอ่ะผมไม่ได้ทำนี่ผมไม่ได้เอออาเจกบอกเฮ้ยถ้าลือเออถ้ามาแล้วลือขายหรือหรือทำให้ให้เขาด้วยใช่ไหม
เล็ก อ่ะปรากฏว่าตั๋วไม่ทำตามคำสั่ง
อ่าทำตามต่างอ่าเขาให้ดูผมก็ดูอย่างเดียว
เขาให้ดู อ๋อลึกก็เลยดู
เออก็ดูอย่างเดียวอ่ะมันจะหยิบอะไรไปก็ดูอย่างเดียว
หรือดูอย่างเดียวเลย เขาจะให้อะไรก็ลือก็ดูอย่างเดียว
เออดูอย่างเดียวเขาจะหยิบอะไรผมก็ดูอย่างเดียวพอเจกกลับมาบอกอ่าเขาจะแก้วใครเต็มไปหมดอ้าว
อ่า อ่าแล้วยังไงอ่ะ
อ้าว ก็ ก็มันมีคนกินเนี่ยมันมันมีคนซื้อไปกินอ่ะแล้วลือทำเหรออัวทำไม่เป็นหรอกก็อีทำแล้วอีก็ไปแล้ว
แล้วยังไง อ๋อ อ่ะแล้วยังไงอ่ะ
อ่ะ แล้ว
ก็ให้ฤดูไม่ใช่เหรอ
อ้าว ก็อาเจกบอกให้อัวดูอัวก็ดูอย่างเดียวอาเจกไม่ได้บอกให้อัวทำอ่ะ
โอ้ย
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
โอ้ยไม่ไหวอย่างนี้ว่าก็ขาดทุนแย่เลยอาเจกก็บอก
ไม่ไหวอ่ะโอ้โหอย่างนี้ ว่าขาดทุนผมก็เลยเห็นใจเขาก็เลยฟักไป
อาเจกหรือแปะไม่รู้เนี่ยพูด
เนี่ยอาเจก
<laughs> สับสนอ่าฮะ
อาเจกเนี่ยอาเจกกับอาแปะมันก็ สูสีกัน
อ้าวสูสีกันขี่ๆกันนะโอเค
อืมบอกจะมีเสร็จปุ๊บก็เลยสงสารอาเจกไป
ครับ
ฟักไปฟักมามีอยู่ยี่จับ
สี่ครับก็คือยี่สิบ
ใช่ก็เลยบอกอาเจก
ลือกับหมอเขาฉาบอะไร
<laughs>
อูหยีจับเนี่ยหมอเขาฉับ
อูหยีจับ
หม้อหม้อ
เอออูหยีจับก็บอกว่าเจก
อ่าแล้วทำไงหยีจับเนี่ย
คนละครึ่งแล้วกัน อ่ะ
คนละครึ่ง
อาเจกก็รับไปเจกปุ๊บฉีกเลยคนละครึ่ง
ฉีกคนละครึ่ง
โอ้ ย
โอ้โห
ผมบอกว่าเจกเล่นกลับเว้ยโอ้มีมุก
โอ้ อาเจกแม่งไม่ธรรมดานะเนี่ย
เล่นกับเจกนี่ แน่นอนไม่ธรรมดาเว้ย
หรือดูอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวคนละครึ่งไป
คนละครึ่งหรือดูอย่างเดียวนี่คนละครึ่งเลย
ฉีกเลือกไปครึ่งเลือกไปครึ่ง
โอ้ โหเหรอ
อ่าฮะ
มักเสียบอ่ะ
อ่ามักเสียบเลย
เออ โอเค
โอเค
เนี่ยก็เลย ก็เลยกว่าจะถึงบ้านพี่แบงค์ถั่วต้มเนี่ยก็เหตุการณ์ก็มาอย่างนี้ตลอดเลย
อ่า
ครับจนถึงเนี่ยครับคอนโดครับผม
อ๋อก็เลยมาถึงที่นี่เลยก็คือเหตุการณ์ที่เรามาก็
ใช่ใช่ ใช่เหตุการณ์ที่เล่ามา
คือเราก็ดูตามตามกันไป
ใช่ดูดูตามตามไป
เสร็จแล้ว อาเจกหรือแปะนี่ก็บอกให้ดูก็ดูเหมือนกัน
ไม่ใช่ เออก็ดูอ้าวก็ดูไง
อ่าก็ดู
ก็ดูว่าผมผิดตรงไหนอ่ะ
พอดูเสร็จเขาก็ตอบกลับว่างั้นคนละครึ่งเนาะ
เออ เออคนละครึ่งเออก็นั่นนะผมให้ไปเขาก็ฉีกคนละครึ่ง
ฉีกครึ่งเลย ดีแล้ว ไอ้บะหมี่แห้ง
เออก็ถือว่าอ้าวก็ไม่รู้อ่ะก็ชื่อ
บะหมี่แห้งสมน้ำหน้า
ไม่งั้นจะชื่อมันมีแห้งเลย
เอ
เออ
อ
ใช่ป่ะ
แต่วันนี้ต๊าอ่วยก็มันดีนะเรื่องตลกสนุกสนาน
นั่นแหละ อ่าโอเคครับผม
ครับผม
ครับ
ครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็
ครับ
คงจะได้ความฮาไปบ้างนะนิดๆหน่อยๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวนี้เราลาไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะครับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆสนุกสนานยังไงก็ติดตามกันให้ได้นะครับ
ครับ
ติดตามเราสองคนได้ที่ เจี๊ยะป้าต๊าอ่วยนะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับทาง
ครับ
Facebook Fanpage
ครับ
รวมถึง YouTube Channel นะครับ
ครับ
จะพบกับเราสองคนนะครับจะมีคลิป
ครับ
กินชิมช็อป
ครับ
เที่ยว
เที่ยว
แบ่งปันสาระความรู้
ครับ
ทั่วไทย
ใช่แล้วก็ทั่วโลกครับ
และทั่วโลกครับ ครับอย่าลืมนะครับที่สำคัญ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง
ครับผม
กดติดตาม
ครับ
ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
เราจะมีเรื่องราวสนุกสนานอย่างนี้มาเล่าหรือพาไปชิมอาหาร
ครับ
พาไปเที่ยวนะครับ
ครับ
วันนี้ พวกเราสองคนลากันไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย